รายการดีนุนชแนลเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยอับบาสอิบนูฟิกนาสหรือถูกเรียกในภาษาลาตินนว่า อามินเฟอร์แมนผู้บุกเบิกการบินและเป็นที่คนแรกที่พยายามบินในประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ทดลองบินคนแรกของโลกก่อนที่น้องตระกูลไร้นับพันปีโลกอาจจะรู้จักที่น้องตระกูลไร้ในฐานะที่เป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นครั้งแรกของโลกแต่รู้หรือไม่ว่าอับบาสอิบนูฟิตนสัสมุสลิมชาวอันดาลุสผู้เป็นทั้งนักดาราศาสตร์และวิศวกรได้พยายามหลายต่อหลายครั้งเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าเครื่องบินและสามารถบินได้สาเร็จ ก่อนที่พี่น้องตระกูลร้าจะประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นนับพันปีอับบาสอิบนุฟิกนาสเป็นนักวิชาการมุสลิมชาวอันดารุสเกิดในเมืองรอนดาซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดมาลากาทางใต้ของอันดารุเซียหรือสเปนในปัจจุบันโดยเขาเกิดในปี810กับครอบครัวชาวเบอร์เบอร์และเขาเสียชีวิตในปี887ที่กอโดบาอาณาจักรอามินแห่งกอโดบาเขามีชื่อเสียงจากดาราศาสตร์วิศวกรรมแพทยศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ และมีเชื่อเสียงในด้านความพยายามที่จะบินบนอากาศและเป็นที่รู้กันว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตในการแสวงหาความรู้เขาเดินทางจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งและเข้าร่วมใบตุ้นฮิกมัต์คือสถาบันสารธรารณหลักของรัฐคอ,ฐอ,ฐอลิฟ้าอับบาซียัตและศูนย์กลางทางปัญญาในแบกแดดซึ่งเขาได้ศึกษาวิทยาศาสตร์มากมายเช่นดาราศาสตร์และดวงดาววิทยาศาสตร์วิศวกรรมและที่ศึกษาในวิชาฟิสิกส์ชีวิตของอับบาสอิบนุฟินตนัสเติบโตขึ้นมาในอันดาลูเซีย ซึ่งปกครองโดยชาวมุสลิมในเวลานั้นและเป็นศูนย์กลางสำหรับวิทยาศาสตร์และนักวิชาการและความสนใจของอับบาตอิทนูฟินะมีความหลากหลายในช่วงชีวิตของเขาเขาสนใจในบทกวีภาษาอาหรับปรัชญาฟิสิกส์และวิศวกรรมแต่เขาสนใจในด้านวิศวกรรมและการประดิษฐ์มากกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าความสนใจในการประดิษฐ์ของเขาเริ่มเห็นแววตั้งแต่ใบเด็กและเขามีความโดดเด่นด้วยพรสวรรค์และความอยากรู้อยากเห็นเขาชอบแยกชิ้นส่วนเครื่องจักร และประกอบใหม่อีกครั้งเช่นเดียวกับความสนใจในการบินอับบาสอิบนูฟิดนสัสผู้บุกเบิกด้านการบินนักวิชาการชาวตะวันตกหลายคนยอมรับว่าอับบาสอิบนูฟิดนสัสเป็นคนแรกที่ประดิษฐ์เครื่องบินในศตวรรษที่19ซึ่งแนวคิดของเขาได้รับแรงบันดาลใจจากองค์การอันกุรอานที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าพวกเขาไม่ได้มองไปดูนกที่บินอยู่เบื้องบนพวกเขาดอกหรือมันกลางปีกและหุกปีกของมันไม่มีผู้ใดจะไปดึงมันไว้ได้ นอกจากพระผู้ทรงกรุณาปราณีแท้จริงพระองค์ทรงมองเห็นทุกสิ่งอย่างสุรัลมุนกูองค์การที่19อับบาสอิบนุฟิตนาสเข้าใจองค์การอันสูงส่งนี้และรู้ว่าปีกของนกคือสิ่งที่ทําให้พวกมันบินได้และปีกได้ทําให้พวกมันมั่นคงในอากาศดังนั้นเขาจึงเริ่มสร้างเครื่องบินที่ยึดแนวทางมาจากองค์การนี้จุดเริ่มต้นเมื่อถูกพบว่าวิศวกรอับบาสอิบนุฟิตนาสพยายามบินด้วยร่มชูชีพ เมื่ออายุได้42ปีอับบาสอิบนุฟิดนัสได้ทดลองกระโดด,ดจากยอดหอสูงของมัสยิดใหญ่ในเมืองคอโดบาโดยใช้ภาคกลุ่มถึงกระบอกโครงไม้โดยหวังที่จะร่อนไปเหมือนกับนกและให้ภาคกลุ่มนั้นช่วยให้เขาค่อยๆร่อนลงมาอย่างช้าๆและนั่นเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกล่าวการทดลองบินครั้งแรกของประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ถูกบันทึกเอาไว้แต่นั่นยังบินบนอากาศได้ไม่นานเขาได้ใช้เวลาอีก23ปีต่อมาก่อนที่เขาจะออกแบบเครื่องบินลำแรกที่ทำให้เขาบินได้ อับบาสอิบนุฟิตนัสในวัย65ปีก็ได้สร้างเครื่องสำหรับบินขึ้นมาได้สำเร็จเป็นเครื่องที่ใช้ผ้าไหมและขนนกอินทรีและทำการทดลองอีกครั้งโดยครั้งนี้เขาเลือกทำการกระโดดลงจากภูเขาซึ่งเขาก็บินได้ในระดับที่สูงมากและลอยอยู่ได้นานกว่า10นาทีแต่อย่างไรก็ตามเขาได้ตกลงมากระแทกพื้นจนได้รับบาทเทดเจ็บที่หลังซึ่งภายหลังเขาได้ข้อสรุปว่าเป็นเพราะไม่มีอุปกรณ์ถ่วงสมดุลที่หางขณะร่อนลงอับบาสอิบนุฟิตนัส เสียชีวิตในอีก12ปีต่อมาเนื่องมาจากการบาดเจ็บในครั้งนั้นและได้กลายเป็นความภาคภูมิใจของชาวมุสลิมจนกระทั่งปัจจุบันโดยประเทศลิเบียได้มีการพิมพ์สแตมป์เป็นรูปของเขาเพื่อให้เกียรติแก่เขาและที่ประเทศอิรักได้ใช้ชื่อของเขาตั้งเป็นชื่อสนามบินอนุสาวรีของเขาตั้งอยู่ระหว่างทางไปยังสนามบินนานาชาติในกรุงแบกแดดและหลุมอุกกาบาตหลุมหนึ่งบนดวงจันทร์ก็ถูกตั้งชื่อตามเขาเช่นกันเป็นที่น่าสังเกตว่าอับบาสอิบนุฟิดนสัส ใช้เวลาที่เหลือในชีวิตหลังจากการบินครั้งแรกในการพัฒนาหลักการของการบินนอกจากนี้อับบาสอิบนุฟิตนาสยังทำงานที่ยิ่งใหญ่ในด้านอื่นๆอ,อีกหลายอย่างเขากำหนดตารางดาราศาสตร์เขาเขียนบทกวีเขาได้สร้างหอดูดาวและออกแบบนาฬิกาน้ำเขาได้พัฒนากระบวนการในการตัดหินคริสตัลน,นอกเหนือไปจากการเขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับดาราศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์ฟิสิกส์และวิศวกรรม ซึ่งงานของเขาได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรและนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ที่รู้จักกันในนามลีโอนาร์โดดาวินชี